TOONYNA โอ้ยในที่สุดเราก็ได้อัดคลิปกันสักทีนะคะ หลังจากที่ตูนขี้เกียจมาหนึ่งวันเต็มๆกันเลยทีเดียวตูนรู้สึกว่าวิดีโอนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีปัญหาด้านการโพสท่าเต็มตัวค่ะ และเป็นคนที่ต้องอ้วนด้วยนะคะ ไม่อ้วนก็อวบค่ะ ที่รู้สึกแบบเวลาเราถ่ายเต็มตัวแล้วเรารู้สึกแบบไม่มั่นใจอะว่าเพราะว่าเรามีพุงเราอ้วนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆคะเพื่อนๆเห็นตูนผอมแบบนี้นะคะ แต่ตัวจริงนะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นคนที่มีพุงค่ะ แล้วเวลาตูนถ่ายรูปอย่างเงี้ยตูนจะมีปัญหาคือแบบเวลาถ่ายปุ๊บโอ๊ยตัวใหญ่อุ้ยตัวอ้วนอุ้ยพุงออกอุ้ยขาใหญ่หลังจากนั้นนะคะ พอตูนมีปัญหาเรื่องเหล่านี้นะคะตูนก็เลยต้องแก้ปัญหาค่ะ โดยการคิดค้นท่าค่ะ คิดค้นท่าที่จะทำอย่างไรให้ถ่ายแล้วแบบกูดูผอมอ่ะงั้นเราเข้ามาเข้าสู่ท่าแรกกันเลยค่ะ ซึ่งไม่รู้ใครเป็นผู้คิดค้นนะคะ แล้วก็มีคนมาแนะนำตูนอีกทีค่ะว่าตูนเวลาแกจะโพสท่าแกต้องโพสเหมือนแกรู้สึกเจ็บปวดตรงส่วนนั้นมากๆอ่ะแล้วก็เลยแบบเอ๊ะเหรอ ก็เลยลองทำดูนะคะ อย่างเช่นนะคะท่าปวดคอค่ะท่าปวดท้องค่ะท่าปวดข้อเท้าท่าปวดข้อมือท่าปวดหัวท่าปวดใจท่าปวดตูดท่าปวดเข่า เห็นไหมคะ มันแบบ มันเป็นการ modify ท่าที่แบบว่าดูดีมากอะค่ะ แต่ในความจริงเบื้องหลังของการถ่าย คือการที่เราคิดในใจค่ะว่าเราปวดท้อง ปวดเอว ปวดขา ปวดทั้งตัวเลยค่ะ แล้วต่อมาค่ะ อันนี้เป็นท่ายอดฮิตของเด็กมหาลัยนะคะตัวเองเพื่อนชอบทำท่านี้กันค่ะ ก็คือการที่แบบว่าทำท่าแบบโพสหันหลังแล้วก็มองไหล่ค่ะ มันจะทำให้เราดูมีความแบบเซ็กซี่แล้วก็เต็มไปด้วย inner ค่ะ มันทำให้เราดูเหมือนมีความเป็นนางแบบมากขึ้นนะคะ แนะนำให้ถ่ายครึ่งตัวดีกว่านะคะ จะสวยกว่า นอกจากว่าคุณจะแบบมีลูกเล่นกับขาด้วยอะไรเงี้ย อาจจะยกขาขึ้นมานิดนึงจับเข่าแล้วก็มองไหล่อ่าประมาณนี้ค่ะ และท่าต่อมานะคะ ก็เป็นท่ายอดฮิตของเด็กมหาลัยอีกเช่นกันค่ะ ก็คือท่าหาสิ่งของมาบังนะคะ หรือว่าเอาเพื่อนเรานะคะ มาบังเรานั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเราก็จำเป็นจะต้องมี accessory หรือว่าอาจจะมี friend นะคะ friend ที่จะมาบังนะคะ รูปร่างและสัดส่วนของเราโดยการที่เราอาจจะโผล่หน้าไปเล็กน้อยโผล่ไหล่ไปนิดนึง พยายามไม่ให้เห็นส่วนที่เราคิดว่าอ้วนนะคะ อาจจะเอาอะไรมาบังขา หรืออาจจะให้เพื่อนบังขาให้หน่อยอะไรเงี้ยขาเราใหญ่มากเลย อย่าบังสิหรือว่าเราจะแบบพุงใหญ่มากเอาเพื่อนมาบังพุงอะไรเงี้ยค่ะ เอาละค่ะต่อไปเข้าสู่ท่าต่อไปกันเลยค่ะ ก็คือท่าตัว S ค่ะ น่าจะเคยได้ยินกันนะคะ เป็นท่าที่ทำเราทำตัวเหมือนตัว S นะคะทำให้เราดูแบบมีมีสัดส่วนที่ชัดเจนมากขึ้นทำให้เราเห็นเอวของเรามากขึ้น อาจจะแบบเอียงคออย่างนี้ให้เป็น S ลงมาปุ๊บตรงเอวก็เป็น S ตรงมือตรงขาปุ๊บเป็นตัว S นะคะมันทำให้เรามีส่วนทรงมากขึ้นนะคะ อย่าไปอายที่จะทำท่านี้ต่อสาธารณชนค่ะ มั่นใจค่ะทำไปเลยค่ะกลางสาธารณชน ต่อไปนะคะเข้าสู่ท่าสุดท้ายนะคะตูนขอไม่เรียกว่าท่าแล้วกันนะคะตูนขอเรียกว่าไปลดน้ำหนักซะค่ะคือถ้าคุณอยากจะโพสแล้วแบบโพสแล้วผอมแล้วดูดีนะคะคุณควรที่จะไปลดน้ำหนักซะนะคะเพราะว่าตูนก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่กำลังจะลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าตูนน้ำหนักตอนนี้นะคะใกล้จะขึ้นเลขเจ็ดแล้วค่ะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะเวลาตั้งแต่ดูต้นคลิปมาตูนจะมีเหนียงตลอดเลยนะคะก็ตูนยอมรับเขาว่าตอนนี้ตูนอ้วนอยู่ค่ะแต่ว่าตูนตั้งเป้าหมายใหม่ขึ้นมาค่ะตูนตั้งเป้าหมายว่าตูนจะลดน้ำหนักค่ะ ที่ตูนจะลดน้ำหนักนะคะเป็นเพราะว่าตูนมีความฝันนะคะที่อยากจะเป็นนางแบบนะคะอยากจะลงนิตยสารอะไรสักอย่างมันเป็นความฝันของตูนค่ะซึ่งถ้าจะให้ตูนไปในสภาพนี้เขาก็คงไม่รับตูนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะตูนก็จะต้องลดน้ำหนักนะคะให้เหลือหกสิบสองนะคะเหมือนสมัยที่ตูนเคยผอมค่ะเดี๋ยวก็จะไปชั่งน้ำหนักให้ดูกันอีกทีนะคะอ่าน้ำหนักหกสิบแปดค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตูนสัญญากับคนดูเลยนะคะตูนจะลดน้ำหนักภายในสี่เดือนค่ะถ้าตูนทำไม่ได้นะคะตูนอนุญาตเลยค่ะอนุญาตให้เพื่อนๆทุกคนนะคะแชร์ลงไปใน Facebook แชร์ลงไปใน ไอ จี แชร์ที่ไหนก็ได้ค่ะแชร์ให้หมดเลยค่ะเอาให้แบบประจานตูนจะแบบน่าอายไปเลยค่ะถ้าตูนทำไม่ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากให้ตูนทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะและอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะถ้าอยากจะติดตามนะคะเรื่องราวดีๆของตูนที่ตูนเอามาแชร์เหมือนทุกวันนี้นะคะจะรักมากเลยนะคะถ้ากดกิ่งให้ตูนด้วยค่ะ กดกิ่งด้วยนะคะงั้นตูนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ